ไวรัสซอมบี้ กำลังจะถูกปล่อยออกมาสู่โลกค่ะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจค่ะ วันนี้โอ้ป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง ไวรัสซอมบี้ที่ว่านี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงไวรัสที่เมื่อแพร่กระจายออกไปแล้ว จะทำให้คนกลายเป็นซอมบี้หรือผีดิบเหมือนอย่างในหนังนะคะ แต่เป็นไวรัสที่เรียกตามลักษณะ ก็คือนอนสงบนิ่งมายาวนานแล้วฟื้นคืนชีพมา นี่คือลักษณะของซอมบี้ ไวรัสนี้มีถึง สิบสาม ชนิดด้วยกันค่ะ ฝังอยู่ในน้ำแข็งเพอร์มาฟรอสต์ในแถบไซบีเรียของประเทศรัสเซีย จะออกมาสู่โลกด้วย การละลายของน้ำแข็ง เกิดภาวะโลกร้อนแล้วน้ำแข็งละลาย ก็เลยจะทำให้ไวรัสชนิดนี้ออกมาสู่โลกได้ หลังจากที่นอนหลับมายาวนานสงบนิ่งมา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ปี แต่ยังไงก็ตามนะคะ ไวรัสชนิดนี้เนี่ยไม่แพร่กระจายไปสู่สัตว์อื่นๆ นอกจากสัตว์เซลล์เดียว แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ เพราะว่ามันอาจจะก่อให้เกิดอะไรอะไรขึ้นมาก็ได้ตามการศึกษา แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ การค้นพบครั้งนี้เนี่ย เขาเผยแพร่กันในแพลตฟอร์มของนักวิทยาศาสตร์ ยังไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างเป็นวิชาการ แต่อีกนั่นแหละ ก็เตือนให้เรารู้ว่าโลกนี้มันมีโรคภัยไข้เจ็บมากมายเยอะแยะ ทั้งเกิดจาก สิ่งที่เราบริโภคเข้าไป เกิดจากสิ่งที่เราดื่มเข้าไป เกิดจากสิ่งที่เราสูดเข้าไป มันมีมากมายเหลือเกินนะคะ ซึ่งก็คงจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง การดูแลตัวเองนับว่าเป็นการดูแลผู้อื่นด้วย เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าภัยต่างๆ มันมีอยู่รอบตัวเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์อย่างเราก็คือการตั้งรับด้วยใจที่มั่นคงหนักแน่น นั่นก็คือใจที่ฝึกฝนดีแล้วนั่นเองนะคะ เมื่อฝึกฝนดีแล้วเราก็พร้อมที่จะเผชิญในทุกสถานการณ์ เพราะโลกเตือนเราเสมอว่ามันมีภัยอยู่ตลอดเวลา วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ